สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนันทนาวุฒิศรีป สามทับหก เลขที่ ยี่สิบห้า การวิจัยสืบเสาะ หัวข้อเรื่องปรากฏการณ์ฝนดาวตก หนูเคยได้ยินว่าถ้าเห็นฝนดาวตก ให้อธิษฐานแล้วคำขอนั้นจะเป็นจริง หนูจึงสงสัยว่า ฝนดาวตกมันเป็นสิ่งลี้ลับ เป็นความเชื่อที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติกันแน่ และมันเกิดขึ้นได้ยังไง และวัตถุประสงค์ เพื่อจะได้รู้ว่าปรากฏการณ์นี้คืออะไรเกิดขึ้นได้ยังไง ความคาดหวัง สมมติฐาน รู้วิธีที่จะได้ดูฝนดาวตกอย่างถูกต้อง การสืบเสาะ ค้นหาข้อมูลตามแหล่งข้อมูลต่างๆ เว็บไซต์เกี่ยวกับดวงดาวและดาราศาสตร์ ดูคลิปจาก YouTube TikTok ทั้งของไทยและต่างประเทศ และพูดคุยสอบถามคุณพ่อคุณแม่ ได้เป็นหัวข้อต่อไปนี้ ปรากฏการณ์ฝนดาวตกคืออะไร มันคือสะเก็ดดาวเมเทโอรอยด์ คือเศษหิน โลหะ สะเก็ดของดาวหางหรือดวงดาวต่างๆ หรือฝุ่นในอวกาศที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก เมื่อมันลอยมาใกล้โลกจะถูกดึงดูดของโลกดึงมาในชั้นบรรยากาศทำให้เกิดการลุกไหม้เป็นแสงสว่าง เรียกว่าดาวตกชูติ้งสตาร์ ดาวตกมีแสงหลายสี ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางเคมี สีเขียวเกิดจากมีแมกนีเซียมเยอะ และสีม่วงเกิดจากแคลเซียมผสมอยู่เยอะ เมื่อมีดาวตกพร้อมกันหลายหลายดวงจะกลายเป็นฝนดาวตก เมเทโอชาวเวอร์ ชื่อของฝนดาวตกจะถูกตั้งตามกลุ่มดาวที่อยู่ตรงกับจุดกำเนิดของฝนดาวตก เช่น ฝนดาวตกเพอร์ซีอัส ฝนดาวตกคนคู่ เจมินิส และฝนดาวตกไลออนิส ฝนดาวตกเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง ฝนดาวตกสามารถมองเห็นได้จากทุกพื้นที่บนโลก ที่มีสภาพท้องฟ้าโปร่งและมืดสนิท ไม่มีแสงรบกวนจากเมืองหรือชุมชน ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่สามารถสังเกตฝนดาวตกได้หลายกลุ่มตลอดทั้งปี โดยมีชื่อเรียกตามกลุ่มดาวที่เป็นจุดศูนย์กลางการกระจายของฝนดาวตกนั้นๆ หรือ ช่วงเวลาที่เกิด ฝนดาวตกที่โดดเด่นและมักถูกกล่าวถึงในประเทศไทย ฝนดาวตกเจมินิส หรือที่รู้จักกันในชื่อฝนดาวตกคนคู่ ถือเป็นหนึ่งในฝนดาวตกที่มีอัตราการ ตกสูงที่สุดในรอบปี โดยมีจุดศูนย์กลางการกระจายในกลุ่มดาวคนคู่ จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนธันวาของทุกปี โดยมีอัตราการตกสูงสุดในคืนวันที่ สิบสี่ ถึงรุ่งเช้าวันที่ สิบห้า ธันวา ฝนดาวตกเพอร์เซอิส หรือฝนดาวตกวันแม่ เนื่องจากมีอัตราการตกสูงสุดในคืนวันที่ สิบสอง ถึงรุ่งเช้าวันที่ สิบสาม สิงหาของทุกปี มีจุดศูนย์กลางการกระจายอยู่ในกลุ่มดาว เพอร์เซอิส ฝนดาวตกลีโอนิดส์ หรือฝนดาวตกสิงโตมีจุดศูนย์กลางการกระจายอยู่ในกลุ่มดาวสิงโตมี อัตราการตกสูงสุดในคืนวันที่ สิบ เจ็ด ถึงรุ่งเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกา และ เคยเป็นฝนดาวตกที่มีชื่อเสียงมากในอดีต เนื่องจากมีอัตราการตกสูงมากในบางปี การสังเกตฝนดาวตก แต่ละครั้งจะมีอัตราการตก แตกต่างกันไปในแต่ละปี ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นการ โคจรของโลกที่ ตัดผ่านเศษ ซากของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อย และสภาพอากาศในคืนนั้นๆ ตัวอย่างสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการชมฝนดาวตกในประเทศไทย ภาคกลางและภาคตะวันออก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นครราชสีมา เขาหน่อ เขาแก้ว นครสวรรค์ ดงตาล ชลบุรี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ชัยภูมิ และ อุทยานแห่งชาติแม่วง กำแพงเพชร ภาคเหนือดอยหลวงเชียงดาว อุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดัง เชียงใหม่ และยอดเขาเทวดาสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อุบลราชธานี อุทยานแห่งชาติ ไทรทอง ชัยภูมิ อุทยานแห่งชาติ ตาดโตน ชัยภูมิ และหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ นครราชสีมา การเตรียมตัวดูฝนดาวตกให้ชัดเจนต้องทำอย่างไร การดูฝนดาวตกจะให้ชัดเจนที่สุดในพื้นที่ที่เรียกว่าเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด Dark Sky Reserve ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับมลภาวะทางแสงน้อยที่สุด ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดูฝนดาวตกมักจะเป็นช่วงเวลากลางคืนไปจนถึงรุ่งเช้า เพราะเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้ามืดที่สุดและดาวตกจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ช้าลง ทำให้สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย การเลือกสถานที่มองหาที่มืดสนิทเลือกสถานที่ที่อยู่ไกลห่างจากตัวเมืองหรือแหล่งชุมชนที่มีแสงไฟรบกวน เช่น อุทยานแห่งชาติ เขตอนุรักษ์ ท้องฟ้ามืด หรือพื้นที่ชนบท พยากรณ์อากาศ ตรวจสอบพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เพื่อให้แน่ใจว่าท้องฟ้าจะโปร่งใสไม่มีเมฆมากนัก เพราะเมฆจะบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นฝนดาวตก การเตรียมตัวและอุปกรณ์เสื้อผ้าและอุปกรณ์ให้ความอบอุ่นเพราะช่วงเวลากลางคืนอาจจะเย็นลงได้ ควรเตรียมเสื้อกันหนาว หมวก ถุงมือ หรือผ้าห่มไป เก้าอี้สนามหรือเสื่อ การนอนหงายหรือนั่งในท่าที่สบายจะช่วยให้มองเห็นท้องฟ้าได้กว้างขึ้นและไม่เมื่อยคอ เตรียมกล้องเอาไว้ถ่ายรูปและขาตั้งกล้อง ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดาวเช่น Sky Review หรือ Star Walk ช่วยหาตำแหน่งของกลุ่มดาวที่เป็นจุดศูนย์กลางของฝนดาวตก สรุปผลปรากฏการณ์ฝนดาวตก คือปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เศษหิน เศษดาวต่างๆ ตกมายังโลก โดนชั้นบรรยากาศเผาไหม้จนเป็นแสงสีให้เราเห็นบนท้องฟ้า ไม่ใช่สิ่งลี้ลับ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งปี มองเห็นได้ทั่วโลกในคืนที่มืดสนิทไม่มีแสงไฟตัวเมืองรบกวน อธิบายผล การวิจัยสืบเสาะเรื่องนี้ทำให้หนูรู้วิธีและสถานที่ที่จะดูฝนดาวตกที่ถูกต้องและชัดเจนที่สุด และสามารถเอาความรู้เรื่องนี้ไปอธิบายคนที่เชื่อว่าอธิษฐานขอพรแล้วจะสมหวังปรารถนา ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติไม่ใช่สิ่งลี้ลับ ความประทับใจของหนูที่ทำสืบเสาะเรื่องฝนดาวตกนะคะ หนูชอบดูดาวค่ะ ชอบท้องฟ้าตอนกลางคืน งานวิจัยเรื่องนี้ทำให้หนูได้รู้ว่า สถานที่ไหนมีขั้นตอนและวิธีการดูฝนดาวตกอย่างถูกต้อง เป็นอย่างไรบ้าง ฝนดาวตกครั้งต่อไปหนูจะชวนคุณพ่อคุณแม่และน้องไปดูของจริงเลยค่ะ